โอ
เหมือนตรง้ไหนน่ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเหมือนปลาตัวนั้นอ่ะ
ไหน อ๋อ
พ่ออยู่เนี่ยพ่อคุณเจอเผือกหลายตัวนู่นนู่น เผือกเอ๋ย
ไปอยู่ตรงนู้น
โอ้ไง นั่นไงคนต้องการ
อืม โอ้ยแล้ว โอ้ยแล้ว เนี่ยขนมปังบินนะ
น้ำปิงใบ
ไปเลย นี่เราค้นพบ จุดที่ใกล้ชิดปลาที่สุด เว้นเว้นมือเราไว้ด้วยนะ
เออ
เป็นไงบ้างลูกปลาน่าจะมีประมาณกี่หมื่นตัว
กูเป็นล้านแม่
เป็นล้านเลยเหรอคะ
สวัสดีค่ะ จากคลิปที่แล้วที่เราพาไปให้อาหารเต่ากัน คลิปนี้เราจะพาไปให้อาหารปลากันต่อเลยค่ะ ตอนนี้เรายังอยู่กันที่วัดโพสพผลเจริญ อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีอยู่นะคะ พอเข้ามาด้านซ้ายมือก็จะมีจุดจำหน่ายอาหารปลาอยู่นะคะ มีให้เลือกเยอะเลย เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่จะมีปลาเยอะขนาดไหนค่ะ
เอาสิ
อันนี้นะครับ ห้าสิบบาท
ใหญ่มาก
โอ้
ใหญ่มาก
ได้ครับ
โอ้โหแบกไหม
ไหวไหม ไหวนะ
ขนาดแบกเลย
นู่นไงพ่อบ่อนู้นไง ใหญ่มาก มันเยอะแน่ๆเลยปลา
ที่วัดที่มีแบบนี้ไหมครับ
เป็นแบบนี้นะพ่อ
นี่เหรอ ข้าวโพดเป็นเป็นข้าวโพด
ก็มีนะก็มีนะ
นี่เหรอ
ส่วนใหญ่เขาจะชอบให้ขนมปังจะได้บีบได้
ตอนนี้อาหารพร้อมแล้วค่ะ ไปให้อาหารปลากันเลย
โอ้นกเยอะมากเลย
โอ้นกพิราบ เออเป็นนกพิราบกินได้ไหม
อืม
โอ้ปลาตัวใหญ่มาก
โอ้นกพิราบ
อ๋อ
โอ้
โอ้
เอา
ใช้หมดแล้วเมื่อกี้
เอาเลย นะครับ
โอ้ถุงใหญ่มาก อันนี้ถุงตรงกลางด้วยเนาะมีถุงใหญ่สามร้อย
อือฮึตรงตรงกลางๆใช่อันนี้ถุงละห้าสิบบาท
นี่ถุงละห้าสิบบาท
ครับผม
จริงๆขนมปังก็มียี่สิบบาท
ถึงเชือก
อา
ขนมปังก็ปลาน่าจะชอบ
อา
เออนกพิราบ
นกพิราบ
เดี๋ยวให้กิน เอานะ
วัวโอ้โฮ
บอก ออกไปแล้ว
เต็มคันเลย
แบบ
โอ้สอง
บอกโอ้สองอันเลยอ่ะ
สองเลย เออ
ย้อนไปหนึ่งชิ้นนู่นเอ้า
นู่นนู่น
เฮ้ยเอาเอาไม่ได้
โอ้ อุ๊ย
เชือกเอ้าเชือก
โอ้เผือกเผือกเผือกแบบนี้เลยไหมครับที่ที่ห่อ
แบบนี้เลย
อ๋อใช่แบบนี้เลย อันนี้เราเจอหนึ่งตัว
เผือกเอาเผือก
โอ้เสือไม่ค่อยทำกัน
ยังเผือกไม่ค่อยทัน
พอหรอก
เออยังไม่ทันยังไม่ทันได้แล้วได้แล้ว โอ้ไม่ทันเออโอ้ได้แล้ว
โอ้ได้แล้ว
เออ
ต้องรอให้มันมาใกล้ๆก่อน
อ๋อ
แล้วค่อยโยนให้มัน
ครับ
ต้องใช้วิธีกะระยะหน่อย
ครับ
ไปตรงอื่นบ้างเถอะ
ไปตรงอื่นเหรอ
ไม่ใช่มีแต่ปลานะคะนกก็มีเยอะเลย
กินไหมเดี๋ยวพ่อลองให้ดูสิ
แต่ว่าจะกินหรือเปล่าอันนี้อาหารนก
เดี๋ยวมันไม่ค่อยกิน กินอาหารปลา
ตัวใหญ่มาก
ใช่
เผือก
โอ้
คุณเผือก
บิ๊กบอม
ใกล้ๆ เอ้าเผือก
เล็งเล็งเล็ง
โอเคไว้ก่อน
เล็ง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 
จ้ะ
เย้
ดูแม่นะแม่จะบอกว่าไกลสุดๆเลยนะเห็นนะ
เจอปลา แม่นี่ไงเหมือนวัดที่คนทองเป๊ะเลยเผือก
โอ
เผือกตรง้ไหนน่ะเอ๊ะเอ๊ะเหมือนเหมือนปลาตัวนั้นอะ
ไหน อ๋อ
ตัวอื่นด้วย
อ่ะ
มันหงายหน้าเลย
ไงน่ะตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
เหรอ
คุณพ่อคุณเจอเผือกหลายตัวนู่นนู่น
โอ้ โอ้ใช่ใช่ปลาเผือก
มีหลายตัว
ใช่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 
อือ หลายตัวกว่าวัดที่คนทองอีก
ใช่ใช่ใช่
ที่วัดที่คนทองมีแค่สองตัวเองสามตัวเอง
อ๋อครับครับ
เผือกเอ๋ย
หายไปไหน
อ๋อ เออมันก็ชอบกินเหมือนกันแหละอันเนี้ย ดูเยอะทำไมแม่ <laughs> ดูเยอะทำไมแม่ แม่เผื่อกินด้วยครับ
อ๋อโอ้เราเหลืออีกตั้งเยอะเนี่ยกิน
จะกินไหมแม่ แม่หิวเหรอ
กินสิ
อืม คลองเลยเนี่ยมันเป็นคลองธรรมชาติเลย
โอ้ จับกันเราไม่รู้ตัว
โอ้โหโห
โอ้ไง นั่นไงคนต้องการ
นะ ว่าว่า ดูไปให้อาหารเต่าบ้าง
เยอะมาก
อืม อืมโอ้ยแล้ว โอ้ยแล้วโอ้ อ่า ตึม
ขนมปัง ตัวที่อยู่ไกลๆน่าจะไม่ค่อยได้กิน
โอเค โอ้โห
ขนมปังลอยไป
ตัวที่อยู่ไกลๆนั่น
มุบเลย
นั่นจานบินหรือเปล่า
จานบินขนมปังบิน
ไหนขอดูจานบินอีกรอบสิลูก
ขนมปังบิน
ขนมปังบิน อ๋อ
เนี่ยขนมปังบินนะ
น้ำเป็นใบ
โอ้ อ๋อถ้าบินมันถึงจะไปไกลเนาะถ้าขว้างมันแบบว่าไปช้า
มาลุมมาตุ้มกันแล้ว
มาแล้ว
มาลุมมาตุ้มกันเลยแล้ว
เรายังไม่ต้องการน้ำตอนนี้
หนูพ่อมาลุมมาตุ้มกันเลยมาลุมมาลุมมา โอ้พ่อ สีแดงมันติดหัวปลาตัวนั้น
อ่า ใช่ใช่ใช่
คุณลองเทสิลูกสูงอ้อย ให้คุณเท
เทนะ
นะครับ
อ่ะคุณเทเลย
เออ
ว้าว ว้าว ลุมมาตุ้มแล้ว ว้า
โอ้ยดีดหางด้วย
ว ระวัง นะ วิ่ง
อืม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 
อืมรุมตุ้มขนมปังหนึ่งก้อน
<laughs>
อาหารโอชะ
เออแม่
เป็นไงบ้างลูกปลาน่าจะมีประมาณกี่หมื่นตัว
โอ้เป็นล้านแม่
เป็นล้านเลยเหรอคะ
ต้องเป็นล้านใช่ไหมวะ
แล้วอาหารเราอะ
ได้
อาหารเราน่าจะเข้าถึงได้ประมาณนึงนะ
ประมาณหนึ่งในสี่ ตัวที่ไม่รู้ก็กินอาหารธรรมชาติไป
อ๋อโอเค
ครับเพราะนี่เป็นปลา แล้วก็ใกล้ชิดกับน้ำ
อ๋อนี่ใกล้น้ำ
ถ้าน้ำก็ถ้าปลาถ้าปลาดีดน้ำก็จะได้เปียกมากกว่า ใช่
เหมือนได้อาบน้ำ
คุณดูพื้นนี่ดิครับแสดงว่ามีการฉีดขึ้นมาแน่
แสดงว่าเราป้อนให้ปลาได้เลยเนี่ย ปลาไป มีโอกาสโดนน้ำมากขึ้น
สัญญาณสัญญาณของน้ำมาแล้ว
อย่าน้ำมาแล้ว ว้า นี่ขึ้นมาแล้ว
ไม่ดีไม่กระโดดไปเลย
ใช่ ทำไมฉันเสียงเยอะ
เออ
ว้าว
นี่เราค้นพบ จุดที่ใกล้ชิดปลาที่สุด เว้นเว้นมือเราไว้ด้วยนะ
ถอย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 
ตุ้มเดียวรู้เรื่องเป็นไงลูก
สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ